สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการ Film Channel
ไม่ได้เลย
นำผู้ชมไปติดตามการประชุม การเตรียมงานรับเสด็จ
ห้ามนะ
เพื่อทำความเข้าใจกับช่างภาพในการถ่ายงาน
พวกท่านด้วย
ในงานของดีเมืองนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านปิด
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ท่านหัวเราะ
และได้ภาพที่สมบูรณ์
ปากห้าอะไรก็ห้ามอีก
ข้อปฏิบัติของช่างภาพในงานมีมีส่วนหนึ่งหน่วยหนึ่งซุ้มหนึ่งหลักเกณฑ์ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือเราไม่สามารถใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพพระองค์ท่านได้นะคะในในช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปตามซุ้มต่างๆอะค่ะอันเนี้ยจะพูดคุยกันในส่วนของเฉพาะวันที่ สิบแปด นะคะแต่ว่าถ้าหลังจากนั้นตากล้องประจำจุดประจำซุ้มจะใช้กล้องมือถือถ่ายอันเนี้ยก็ตามอัธยาศัยอยู่แล้วแต่ว่าที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเน้นย้ำเฉพาะในส่วนของวันที่ สิบแปดอะค่ะในช่วงที่เรารับเสด็จสมเด็จพระเทพ
หัวหน้าถวายรายงานถวายช่อประกรณ์มาแล้วต้องต้องมีรูปตรงนี้ แต่จริงๆแล้วตรงนั้นบอกนายเลยว่าเราตั้งความหวังไม่ได้บางครั้งนี่มุมกล้องต่างๆเนี่ยนายทหารเนี่ยก็เดินผ่านกล้องเรานี่ไม่ได้แต่เราจะทำให้ดีที่สุดแค่นั้นครับการันตีอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ว่าช่างภาพใหญ่ช่างภาพเล็ก แต่คนที่ได้ภาพสวยคือเป็นบุญอยู่แล้วแล้วก็ตรงนั้นคือหน้างานนะครับแล้วก็ทีนี้พอมาถึงหน้างานสันนิบาตส่วนกลางเขาจะมา fix เราเหลืออยู่ที่ตรงนี้คือเราประจำซุ้มซุ้มนึงเขาเขากำหนดไว้กี่กี่คนครับ
อย่างนี้ค่ะ ช่างภาพประจำจังหวัดจะมีสองคนเป็นประจำจังหวัดนะคะช่างภาพประจำจังหวัดจะมีสองคนก็คือภาพนิ่งหนึ่งภาพก่อนหน้านี้ก็มีการ
ประจำจังหวัด ครับ
มีมีมีข้อสั่งการมามีข้อตำหนิมานิดนึงว่าเอ๊ะภาพบางทีออกไปแล้วไม่สมพระเกียรติอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะให้เป็นภาพที่ออกไปแล้วแล้วสมพระเกียรติที่สุดแล้วก็ให้เห็นว่าเป็นภาพที่ออกมาจากตากล้องของของจังหวัดนราธิวาสที่สวยที่สุดด้วยเหมือนกันอะไร
จะไม่สว่างมาก ปีนี้ผมอยากให้สว่างกว่าเดิมมากๆนะครับ เพราะปีที่แล้วพอผ่านของชลประทานมาแล้วเข้าเกษตรที่มีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ พอเข้าซุ้มจริงๆแล้วมืดมากครับ เพราะว่าพอเอ่อช่วงจังหวะครึ้มฟ้าปิดปุ๊บมืดไฟหลอดนีออนแค่ไม่กี่ดวงนี่เอาไม่อยู่ครับจังหวะนั้นพระองค์จะเดินผ่านเลยครับถ้ามืดๆปีที่
เป็นทางเดิน
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกจะไม่ได้ อยู่ไม่นานเหมือนเดินแทบกับเหมือนเดินผ่านไปเลยครับ มันมันก็จะมีอยู่ครับผมรบกวน จัดไฟให้สว่างมากขึ้น แล้วก็รบกวนให้หัวหน้าส่วน <coughs> ซ้อม ว่าจะให้ block shot ให้ท่านยืนตรงนี้เรารายงานตรงนี้ เพื่อที่หัวหน้าส่วนจะได้ไม่ตื่นเต้นเอง เพราะปีที่แล้วนี่ หลายท่านครับพูด <coughs> แล้วก็ หันซ้ายหันขวา แล้วเวลาเดิน present เดินไง present งาน หัวหน้าหลายส่วน ท่านจะหันหลังให้กับกล้อง
ครับ
ท่านปิดมือท่านหัวเราะแบบคือมาหลายอย่างไม่ต้องศึกษาครับ ดูเหมือนคนเราปกติเนี่ยได้สินายหัวเราะปากอ้าอยู่บางทีท่าน ทรงพระสวนอะไรเนี่ยฮะแล้วก็ปีนี้ผมว่าน่าจะท่านพระราชดำเนินน้อย ท่านอายุเยอะแล้วแล้วก็คือบางซุ้มที่ผมเคยจะมาเมื่อก่อนนะ ประตูแคบนิดเดียว ทีนี้ช่างภาพไม่มีโอกาสครับ แล้วก็คือบางทีเจ้าทางของเราอะ คือท่านต้องบอกเจ้านายเราก่อน